สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ อยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะป้าแตนจะไปไหนเนาะป้าแตน ขึ้นรถปิกอัพนะคะ ไปกับน้องๆแอดมิน แอดมินของป้าแตนนะคะ
มาไวมากเลยนะคะ มากกว่าที่เราลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ สิบห้า ตัวก็ทานยี่ห้อนี้หมดเลยนะคะ พอหลังจากที่เจอพอดี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขน สุขภาพขนน้องก็ดีขึ้นค่ะ และในเรื่องการขับถ่ายน้องก็ดีขึ้นมากค่ะ อึเป็นก้อนอึตรงเวลาค่ะ น้องสุขภาพดีร่าเริงกว่าเดิมด้วยค่ะ
เขากินแล้วก็คือเหมือนกับสุขภาพเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการขับถ่ายของเขาก็ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวอาหารเกรดพรีเมียมยี่ห้อหนึ่งซึ่งตอบโจทย์
ส่วนรถตู้ลุงยังอยู่นะคะ ไปแต่รถป้าแตนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะ ช่วงใกล้เที่ยง อ่ะสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นรถท่านทนายสมเกียรติกับภรรยานะคะ กลับแล้ว
ผมพกเบียร์ไปด้วยรถ
ขอบคุณค่ะ ท่านทนายกลับเลยเหรอคะหรือกลับสกล
ไปเขาวงครับ
<laughs> อ๋อไปเขาเออลืมไปเนาะ
ครับ
ลืมไปว่าเย็นนี้มีปาร์ตี้
ครับผมแกไปดูที่ก่อน
อ่าฝากทุกคน ไปดู โอเค
กับบรรยากาศหนาวๆนะฮะหน้าบ้านลุงพลเนาะ
บรรยากาศหนาวๆโอ้บ่าวต้นสวัสดีครับสวัสดีครับมามาตอนไหน
ไปบอยยังไปบอ
มาถึงตอนไหน
มาได้ประมาณสักพักแล้ว
มาไม่ทันงานเลยเมื่อเช้า
ทำไมพี่ไม่ทันพี่อยู่นี่พี่ไม่ทัน
บ่าวต้นนั่นแหละไม่ทันพี่น่ะทันอยู่
ไม่ทันนี่ผมมาตีห้าก็ยังไม่ทันเลย
<laughs> พี่ทันอยู่
เจ็บใจมากเลยนี่
มาไม่ทันใช่ไหม
ผมจะได้เป็นทนายลำตอนบ่าย
เคยถามแกอยู่แกบอกลำบ่าย ลำลำเย็นอ่ะนะ แต่แกมาเช้าเลยเมื่อเช้านี้ตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
ก็นั่นแหละไว้ว่าอะไรกันนะกันมาแต่เช้า
อ่า
ไม่ค่อยหายใจเลยค่อยมาหมดรัดเนี่ยวะ
<laughs> อ่าท่านทนายกลับบ้านแล้วนะคะ
หน้าบ้านลุงพลมีอะไร
หน้าบ้านลุงพลไม่มีอะไรต้องเข้าไปในบ้านถึงจะมีอะไร อืม โอเค
เพิ่นก็อยู่เพิ่นอยู่ในบ้านบ่
จ้า หน้าบ้านไม่มีอะไรปะเราเข้าไปในบ้านปะเผื่อจะมีอะไร
ไม่ยัง
บริการถึงที่
จะบ้า
สาวบาท
ไปดูหน้าบ้านลุงพลไปดูในบ้านลุงพลกันนะคะ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อนคุณมานาเหรอคะนี่
ครับ
อืม
เพื่อนมานาครับ
เพื่อนเพื่อนมานาไปนาเหรอ
ครับ
เพื่อนมานาเพื่อนไปนา
เพื่อนไปนา
ห่อสมบัติใครหายห่อสมบัติใครหาย
ตกลง
ถ้าอย่างนั้นเลยเหมือนของพี่หมอหนุ่ม
เขาว่าแม่มาต้อยเขาว่า ไปดูในบ้านลุงพลนะคะ ว่ามีอะไรกันนะคะ ค่ะน้องใบบุญไป เจอต้นกล้วย ว้าอ๋อลุงทำกระเบื้องทำห้องน้ำต่อ ลุงปูกระเบื้องห้องน้ำต่อนะคะ
โอ้ยแต่เรามาทดสอบเทศ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกเนาะเขาบอกว่า
ช่างตั้ม
ว่าว่าไปซื้อเขาบอกเลยว่า
วางไว้สองแผ่นแล้ว
ไปเลย
ผู้ไปเพิ่นกลับมาเพิ่นมาเท่าไหร่ข่อยของเจ้าเพิ่นมาโอ้ยข่อยก็จะได้ขอเจ้าไปได้ขอแบบบอกเพิ่นมา เอาเพิ่นนั่นละ
คือได้ยินทนาย
ลุงปูห้องน้ำต่อนะคะ
ไป เอา เป็ดอย่างมันเป็นเป็ดกา
เป็ดเลยไม่ได้หรอกย่านเขาเอาเป็ดอันนั้นมาให้กินไม่ต้องกินน้ำเหลว
อ่ะเนี่ยกินเดียวมันสิเบิด
มีเมดทิมเข้ามาโห
สร้างบ้าน
เอา
ไปเบิดทุกซองเลยบ้าน
เอา
เรียกมันดิครับแต่มาทางนี้มัน
ได้ยอ
ไม่ต้องกินบอกบอกไม่ต้องกิน
เทศเทศเทศเห็นแล้วต้นแบบเทศ
ขนาดไก่เขาเอามาแต่
อืม
เทมันยังกิน
พี่น้องเย็นป่ะครับ โอ้ย
มันออกซื้อ
เดี๋ยวดอกมันออกไปทั่วโลก
แม่
กินผลไม้ โอ้ลายงามแท้กระเบื้องนี่
รายงานเลยครับ
มาเบิ่งลายกันลื่นพร้อม ลายขัด
ผู้หนึ่งอะเอ๊ะมันจังไหนวะ
แม่น ยืมยืมได้มีดนะ ตั้งต่ำเลย โอ้แอปเปิลจะกินประกอบเปลือกมันป่ะเจ้ากินที่กันข่อยเนาะข่อยกินประกอบเปลือก
ปอกเปลือกโมเซ่
แซ่บ
มันนัว
เออ
บาดแขนเจ้าของเด้ เอาไปเส้นแขนเจ้าของบาดแขนเจ้าของเหรอวะ
อันนี้เดี๋ยวบ่อยากปอกเปลือกมัน
รอเพิ่นเอามาจากคุณบอก
เนี่ยคู่มาสี่องค์จะเพิ่นเอ็มเอสเผอไหมคันเท้าวิเศษ
ฮะ
เนี่ยคู่ทางใด
บ่รู้คือกัน
เมื่อกี้นี่บ่
บ่แล้วแต่สายๆจักหน่อยพุ่นล่ะ
ตี
องค์ปู่แล้วเพิ่นก็ไป เอาไม้คันเท้าวิเศษใส่หัวใจองค์ปู่แล้วก็จัก ท้องคาถาเผอแล้ว
อืม
อีพีโอน
อืม
เอ้าคือข่าวต้องอีกแล้ว
เอาเมื่อกี้นี้มาถ่ายไอ้รูปอันกล่องจิ๋ว ขอให้มาถ่าย
เอากระเบื้องให้แน่
รอบนี้นะมาเฮ็ดงาน
เรื่องไงแน่
เบิ่งมาให้
มาเปิดเปิดตึก
เอาแม่ก้อยหัวจะแม่
เปิดแล้วคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดเลยทั้งหน้ากูก็จกเปิดเลย จะจะเข้ามาดูได้ทั้งนี้นะ ปวดคอเลย
อ่ะ สถานพี่น้องพี่น้องเย็นบ่ครับ
ที่ได้โฮมก็สิเย็นจ้ะ
โอ้ เสียงแล้วกับท่านดิ
แค่นี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้กันนะจ้า